ใครที่มีเสื้อยืดตัวเก่าอย่าเพิ่งโยนทิ้งไปนะคะ เพราะมันอาจจะสร้างรายได้หลักร้อยล้านให้กับคุณในอีกทวีปหนึ่งเลย ชายจีนหาเงินได้ปีละ สี่ร้อย ล้านจากการส่งเสื้อผ้ามือสองขายแอฟริกา บอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นนะ แต่เป็นเรื่องจริงของนักธุรกิจคนจีนคนหนึ่งที่เขาเห็นโอกาสจากขยะเสื้อผ้านะคะ โดยการนำเสื้อผ้ามือสองในจีนเนี่ยส่งออกไปขายที่ประเทศแอฟริกา และทำรายได้ได้ถึงปีละ สี่ร้อย กว่าล้านหยวนเลยทีเดียวค่ะ ผู้ชายคนนี้นะคะมีชื่อว่ากัวซง เขาเป็นเจ้าของบริษัทที่ชื่อว่า Grazer หรือว่าเก๋อรุ่ยเจ๋อในภาษาจีนค่ะ เขาเป็นคนที่ทำให้เสื้อผ้ามือสองของจีนเนี่ยไปฮอตฮิตอยู่ในทวีปแอฟริกา แล้วก็พัฒนาจนกลายเป็นธุรกิจหลักพันล้าน หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมเสื้อผ้ามือสองของจีนเนี่ยถึงไปบูมในตลาดแอฟริกาได้จริงๆมันมีหลายปัจจัยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยตลาดแอฟริกาเป็นตลาดที่ใหญ่มาก มีประชากรเกือบหนึ่งในหกของโลก และตลาดเสื้อผ้าในแอฟริกานะคะในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมีมูลค่าถึง เจ็ดหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ เรื่องราวการสร้างธุรกิจของกัวซงนะคะย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพันสิบ เนาะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขายังเป็นนักศึกษาอยู่ ทีนี้ไอเดียเขาเกิดมาจากอะไรรู้ไหมทุกคนก็คือเขาอ่ะได้ไปเห็นว่านักศึกษาจีนปีหนึ่งเนี่ยที่เขาจะฝึกทหารกันเนาะเขาก็จะมีชุดทหารใช่ไหมคะแต่ว่าใส่ไปแค่ไม่กี่ครั้งเนี่ยก็ทิ้งละเพราะว่ามันก็จะฝึกแค่ช่วงเวลาเดียว จากนั้นเนี่ยชุดพวกนี้มันก็จะเหลือ เขาก็เลยไปตะเวนซื้อชุดเหล่านี้มาค่ะ ชุดมือสองเนี่ยที่เป็นชุดฝึกทหารเนี่ยแล้วเอาไปขายต่อ ซึ่งกลายเป็นว่าไอเดียนี้ทำให้เขาได้เงินมาหลักหมื่นหยวนเลยทีเดียว จากการที่ไปรวบรวมชุดพวกนี้แล้วเอาไปขายต่อกับร้านที่เขารับซื้อนะคะ และไอเดียนี้นะคะมันก็จะกลายเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ในอนาคตของเขาค่ะ ในปี สองพันสิบสอง นะคะ กัวซงกับเพื่อนๆเนี่ยก็ร่วมกันก่อตั้งบริษัท Grazer ขึ้นมา แล้วก็เริ่มต้นธุรกิจจากการที่ตะเวนปั่นจักรยานสามล้อเนี่ยไปรับซื้อรวบรวมพวกเสื้อผ้ามือสองมา ทีนี้เสื้อผ้าเหล่านี้มันถูกส่งไปถึงแอฟริกาได้ยังไง จริงๆมันดูเหมือนง่ายนะคะ แต่จริงๆแล้วมันมีขั้นตอนที่ค่อนข้างซับซ้อน แล้วก็น่าทึ่งมากๆค่ะ โดย Grazer นะคะเขาก็จะมีระบบที่รับเสื้อผ้าแบบครบวงจรเลย คือเขามีตู้ของตัวเองด้วยเนาะเป็นตู้ที่สำหรับรับเสื้อผ้ามือสองเนี่ยประมาณ สามหมื่น กว่าจุดทั่วประเทศจีนค่ะ พอเขาได้เสื้อผ้าจากตามตู้รีไซเคิลที่เขาเอาไปตั้งไว้แล้วเนี่ยเขาก็จะทำการส่งไปที่โรงงานในกวางโจวแล้วก็ในมณฑลซานตงนะคะ ซึ่งมีพนักงานมีคนงานเนี่ยประมาณ หกร้อย กว่าคน โดยคนงานเนี่ยก็จะทำกระบวนการการคัดแยก ทีนี้การคัดแยกเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น สาม ขั้น ขั้นแรกเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นการคัดแบบหยาบๆก่อน ก็จะดูว่าอันไหนใส่ได้ อันไหนใส่ไม่ได้ อันที่ใส่ได้ถือว่าสภาพดีเนี่ยจะต้องดูโอเคประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ เขาก็จะคัดว่าเป็นกองที่ใส่ได้ ต่อไปเป็นขั้นที่สองเนาะ เมื่อได้เสื้อผ้าที่สภาพโอเคมาแล้วเนี่ยเขาก็จะคัดประเภทค่ะ แยกเป็นเสื้อกล้าม เสื้อเชิ้ต เสื้อแฟชั่น หรือว่าเสื้อโค้ทแม้แต่กระทั่งรองเท้านะคะ พอขั้นนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเป็นขั้นที่สาม ขั้นที่สามเนี่ยเขาก็จะนำเสื้อผ้าเนี่ยไปฆ่าเชื้อด้วยการอบไอน้ำแล้วก็ใช้รังแสงอัลตราไวโอเลตนะคะทำให้เสื้อผ้าสะอาดก่อนจากนั้นก็จะนำไปบรรจุหีบห่อ โดยการบรรจุหีบห่อเนี่ยก่อนที่จะบรรจุเขาจะอัดเป็นก้อนสี่เหลี่ยมชิ้นเล็กๆเพื่อที่ประหยัดพื้นที่นะคะ แล้วพออัดก้อนเสร็จแล้วบรรจุเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะทำการส่งไปกับตู้คอนเทนเนอร์เพื่อไปขายที่ทวีปแอฟริกาค่ะ ส่วนเสื้อผ้าที่ไม่ได้ไปต่อไม่ผ่าน คิว ซี เขาก็ไม่ได้ทิ้งนะคะ เขาก็ยังนำมันไปขายต่อเนาะให้กับโรงงานต่างๆ เพื่อที่จะใช้เป็นวัตถุดิบหรือว่านำไปผลิตเป็นสินค้าอื่นๆ เช่น แผ่นเก็บเสียง ผ้าเก็บเสียง หรือว่าผ้าเช็ดทำความสะอาดสำหรับในภาคอุตสาหกรรมนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการรีไซเคิลแบบครบวงจรเลยค่ะ หลังจากที่สินค้าเหล่านี้นะคะเดินทางข้ามมหาสมุทรเป็นเวลา สี่สิบห้า วัน ก็มาถึงที่ทวีปแอฟริกาละ เขาบอกว่าตลาดเสื้อผ้ามือสองของแอฟริกาเนี่ยจะต้องมีการแย่งชิง คือพอเสื้อผ้ามาถึงเนี่ยเขาก็จะเอามากองๆเนาะแล้วพวกพ่อค้าเนี่ยก็จะมาลุมแย่งกันมาลุมเลือกเออชิ้นไหนสวยชิ้นไหนดีเพื่อที่จะนำไปขายต่อนะคะ เรียกได้ว่าใครตาดีกว่ามือไวกว่าก็ได้ของดีไปค่ะ ทีนี้พอพ่อค้าเขาได้เสื้อผ้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะนำเสื้อผ้าไปทำความสะอาดก่อนเนาะแล้วก็เอามารีดทำให้สวยงาม แล้วก็ค่อยไปแพ็คลงหีบห่ออีกทีนึง บางชิ้นถ้าเลือกมาได้สภาพดีมากๆนะคะก็จะคัดเป็นเสื้อผ้าเกรดพรีเมียม เอาไปรีดทำให้สวยงามใส่บรรจุหีบห่อแล้วก็ไปขายเหมือนเป็นเสื้อผ้ามือหนึ่งเลยนะแล้วเสื้อผ้ามือสองเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ข้อดีแค่เรื่องของราคาเนอะแต่มันยังมีข้อดีในแง่ของการทำให้ผู้คนในแอฟริกาเนี่ยเขาได้เข้าถึงเทรนด์แฟชั่นใหม่ๆด้วยในราคาที่ย่อมเยานะคะ ทีนี้คำถามที่ว่า เอ๊ะทำไมคนแอฟริกาถึงได้ชอบเสื้อผ้าจีนล่ะทำไมถึงติดตลาดที่แอฟริกา เสื้อผ้ามือสองจากจีนเนี่ย มันก็มีหลายปัจจัยด้วยกันนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของราคาเนอะเพราะว่าเสื้อผ้ามือสองเนี่ยราคามันจะถูกกว่า โดยในประเทศแอฟริกานะคะมีเพียงผู้ซื้อเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่สามารถซื้อเสื้อผ้ามือหนึ่งในราคาเต็มได้ค่ะทำให้เสื้อผ้ามือสองของจีนเนี่ยที่ยังคุณภาพดีสภาพดีอยู่เนี่ยตอบโจทย์มากๆ ส่วนปัจจัยที่สองนะคะคือสไตล์ที่โดนใจคนแอฟริกาค่ะ ก็คือเสื้อผ้าจีนเนี่ยมักจะมีสีสันหลากหลาย รูปแบบก็หลากหลาย ไม่ใช่แนวเรียบๆเหมือนของญี่ปุ่นเนาะหรือว่าของเกาหลีเนาะทำให้คนแอฟริกาเนี่ยจึงชอบใส่เสื้อผ้าสีสันเนาะก็จะถูกใจเสื้อผ้าจากจีนเป็นพิเศษค่ะอันดับที่สามเนี่ยก็คือเรื่องของความทนทาน เสื้อผ้ามือสองจากจีนเนี่ยบางตัวเนี่ยจะมีคำว่าเออเลเมอซึ่งเป็นแอปพลิเคชันของจีนเนาะหรือคำว่าเหมยถวนก็เป็นแอปของจีนเหมือนกัน คนแอฟริกาเนี่ยเขาก็จะชอบมากเพราะว่าไม่ใช่ว่าชอบแบรนด์นะคะแต่ว่าเนื้อผ้ามันดีมันทนมันใส่ได้นานสภาพดี ก็ทำให้คนท้องถิ่นเนี่ยชอบใส่เสื้อผ้ามือสองจากจีน ส่วนอีกปัจจัยหนึ่งเลยนะคะก็คือเรื่องของ ขนาดของเสื้อผ้าของจีนเนาะซึ่งจะเป็นไซส์ที่ค่อนข้างพอดีกับสรีระร่างกายของคนแอฟริกันค่ะทำให้ใส่ได้ง่ายไม่โคร่งไปหรือว่าหลวมหรือว่าดูแล้วไม่เข้าไม่รับรูปหรือว่าดูแล้วไม่สอดรับกับร่างกายของผู้ซื้อนะคะนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยทำให้จีนกลายเป็นผู้ส่งออกเสื้อผ้ามือสองรายใหญ่ที่สุดของทวีปแอฟริกาโดยมีมูลค่าการส่งออกถึง หกร้อยยี่สิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวค่ะเรื่องราวของกัวซงแล้วก็บริษัทเกรเซอร์นะคะไม่ใช่แค่เรื่องของการจับตลาดหรือว่าการทำธุรกิจอย่างเดียวเนาะแต่ก็ยังเป็นการเปลี่ยนแนวคิดด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยให้กลายเป็นโอกาสทางธุรกิจแล้วก็เป็นเงินมหาศาลด้วยค่ะ